ขึ้นมา จนใหม่มันเป็นจนแบบเก่า จนแบบโบราณจนเพราะไม่มี เดี๋ยวนี้จนแบบใหม่จนเพราะไม่พอ จนอุปทาน พออยู่พอกินก็จนถ้ามีคนอื่นมารวยกว่า พระก็จน ถ้าวัดนั้นมีรถสี่คันห้าคันวัดโน้นมีวัดนี้จนขึ้นมาทันที วัดยากจนพะนะ จนบ่ยคูอุ้มบาตรไปเขาเจ้าใส่บาตรรถเพิ่นก็ยังสิว่าจนอยู่ บวชมหาสแตกยังมันยังยากจนปานนั้น ก็ยังสิคือสิบ่เครียด จนอุปทาน ความจริงพระเนี่ยเป็นผู้ร่ำรวย มาบวชนี่คือคนรวยนะพอ ท่านจึงบอกว่าภิกษุทั้งหลายโภคะของเธอ ในธรรมวินัยนี้คือความเมตตาปราณีไม่มีประมาณ ต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนั่นคือโภคะอันยิ่งใหญ่มหัตโนมหาโภโค ภิกขุโนภิกษุผู้ร่ำรวยผู้มั่งคั่งโดยโภคะ ใครมาหาก็ต้อนรับขับสู้แสดงธรรมให้ฟังอันนี้เป็นบาปอันนั้นเป็นบุญอันนี้เป็นคุณอันนั้นเป็นโทษอันนี้เป็นประโยชน์อันนั้นไม่เป็นประโยชน์อันนั้นควรละอันนั้นควรเจริญ ถ้าเขาพอพูดกันรู้เรื่องก็พูดถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็อย่าไปพูด สงสารก็สงสารไว้ก่อน อย่างนี้เรียกว่ารวยรวยพระรวย พระพุทธเจ้าท่านรวยรวย ไม่มีอะไร นั่งอยู่ใช้ลมหนาวมา พราหมณ์ คนหนึ่งไปหางัว งัวหาย ทางบ้านโน้นมีไร่งางัวกิน ลูกสาวเป็นม่าย พ่องัวหายไปหางัว มาเห็นพระพุทธเจ้านั่งเฉยเอ สมณะนี้คงไม่มีงัวหายเหมือนเราเว้ย ลูกสาวเป็นม่ายก็คงไม่มี งาใบเหลืองกำลังเรื่องร่วงหล่นอยู่ก็คงไม่มีเอ๊ มีความสุขกว่าเรานะเนี่ย ความจริงพระนี่รวย รวยด้วยความเมตตาปราณี คือความมีเมตตาปราณีไม่มีประมาณนั้นคือความร่ำรวยเป็นโภคะ พระพุทธเจ้าองคุลิมานไล่ฟัน ลาหุนผู้เป็นลูก นายธนบาลช้างนาราคีลิงเขาปล่อยมาให้มาแทงมา เหยียบท่านท่านรักเท่ากับลูก พระเทวทัต คอยจ้องที่จะทำลาย บวชอยู่กับท่านนั่นแหละ ไม่มีดีเลยสำหรับพระพุทธเจ้า พระเทวทัตอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี ท่านไม่เคยโกรธเลยท่านก็ให้อภัยมาตลอดเพราะท่านรวย ท่านรวย สุนัขตลิชวีบุตรบวช เดินตามหลังพระพุทธเจ้าไม่เคยเลื่อมใส เผลอแพร่ไปหานักบวชนอกศาสนาไปกล่าวโจมตีพุทธเจ้าไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้ สมณะโคดมหลอกลวงชาวบ้านโกหกเขาต้มตุ๋นเขา พระพุทธเจ้าท่านก็เมตตาปราณี ไม่ได้โกรธเพราะท่านรวย รวย เพราะฉะนั้น ถ้าครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาคอยนินทาว่ากล่าว มีแต่เรื่องไม่ดีอาจารย์เราเนี่ยไม่ดีนั่นถ้าท่านไม่โกรธท่านไม่เอาเรื่องนั้นท่านรวย รวยหลาย เพราะเหตุนั้นพวกเราเดี๋ยวนี้มันจนแบบใหม่ถ้าบ้านหลังนี้มีมอเตอร์ไซค์ มีรถปิกอัพบ้านหลังนี้จนแบบ จนอุปทานมีอยู่เขากินก็ได้ต้องไปหากู้หนี้ยืมสินมาซื้อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาจนเขาอยู่บ้านไม่ได้เขาต้องหนี ไปทำงานกรุงเทพโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยพ่อปล่อยแม่เนี่ย เป็นกำพร้า กำพร้าลูกกำพร้าหลานสังคมเดี๋ยวนี้กำลังแตกสลายครอบครัวในชนบทพังทลายเพราะทำสามประการนี้ เมื่อทำสามประการคือความกำหนัดกล้า ทางกามไม่เป็นธรรมโลภไม่พอดีเอารัดเอาเปรียบกันมีโอกาสแล้วโกงกันใหญ่หลวง หลังจากนั้นคนทั้งหลายจะยกย่องคนร่ำรวย ได้ว่าดีมีว่าถูกต้อง จะโกงใครมาก็ตามค่านิยมสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างนี้คนดีก็จะอับเฉาลงไป หลังจากนั้นอกุศลธรรมก็จะดาษดื่นลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์บ้านเมืองจะเริ่มขาดระเบียบวินัยอย่างรุนแรง หลังจากนั้นอะไรจะตามมาอีก แม่ทั้งหลาย จะฆ่าลูก คำพูดพระพุทธเจ้านี่ ไม่ใช่จะไกลห่างความจริงจนเกินไปปัจจุบัน ท่านบอกว่าเมื่อกำหนัดกล้าในกามไม่พอดีแล้ว แม่ทั้งหลายจะฆ่าลูก อัญญมัญญัมหิติโพอาคาโต มาตลิปุตตัมหิติโพอาคาโต คนทั้งหลายจะเพ่งจ้อง เมื่อไม่พอใจจะเข่นฆ่ากันได้ง่ายๆอย่างรุนแรง ติโพไปว่ารุนแรงแข็งกร้าวหนักหน่วง ติโพอาคาโต จะเข่นฆ่ากันอย่างรุนแรง มาตลิปุตตัมหิแม่ จะเข่นฆ่าลูก ได้อย่างรุนแรง เมื่อแม่ฆ่าลูกได้พ่อฆ่าลูกได้ลูก ก็จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันเป็นกงกรรมกงเกวียนย้อนคืน ทุกวันนี้ปีที่แล้วท่านก็คงจะได้ยิน กรุงเทพมหานครพี่น้องที่อยู่ทาง กรุงเทพ ทางภาคกลางจะได้ยินข่าวใหญ่ๆโรงพยาบาลใหญ่ๆใจกลางกรุงเทพ รับทำแท้ง การทำแท้งก็คือแม่ทั้งหลายไปฆ่าลูกตนเองนั่นแหละ ขอพูดรุนแรงตามพระพุทธเจ้าหน่อยท่านบอกว่าธรรมทั้งหลายที่เคยมีในหมู่มนุษย์ในหมู่พราหมณ์ เมื่ออกุศลธรรมดาดเดินจะมีเหลืออยู่ในหมู่ สุนัข รุนแรงมากไม่มีใครพูดอาตมาก็ไม่อยากพูดแต่ว่าตามพุทธเจ้า สัตว์มันจะเลี้ยงลูกมัน เหมือนมนุษย์เลี้ยงลูกมนุษย์อย่างดีเมื่อก่อน ต่อไปนั้นมนุษย์จะไม่เลี้ยงลูก จะฆ่าลูกทิ้งได้ แต่เหล่าสัตว์นั้นยังจะเลี้ยงลูกอันเป็นธรรมของมนุษย์โบราณ ดูนกยูงเป็นฝูงๆออกไข่มาทีละสี่ฟองห้าฟองฝนตกกกตากฝนทั้งวันทั้งคืนแดดออกตากแดด เวลาคลอดบุตรเบ่งไข่ออกมาตาสวดตาดูเลือดหลั่งเลือดไหล หน้าดำหน้าแดงอาตมาไปแอบถ่ายวิดีโอ โอ้ยคือหอดอีเมดิแต่มันถกมันยากเนาะ พวกกิ้งก่าพวกอะไรแถบเนี่ยมันออกไข่อาตมาไปแอบดู พอออกลูกออกไข่มาแล้วก็มากก เดือนกว่านะนกยูงเนี่ยจะออกได้ ฝนตกอยู่ตรงนั้นแดดออกอยู่ตรงนั้นมดแมงอะไรอยู่ตรงนั้น มนุษย์เรา ลูกมีในท้องไปจ้างเขาฆ่า ฉีดยาเข้าไปให้ลูกตาย ฉีดน้ำเกลือเข้าไปถ้ามันตัวใหญ่เจ็ดเดือนแปดเดือน ให้มันตาบอดให้มันเปื่อยให้มันตายในท้อง หลังจากนั้นก็เอาเครื่องแย่เข้าไปดูด ดึงออกมา ถ้ามันเป็นชิ้นโตนั้นก็สับ ใส่เครื่องปั่น เหมือนเครื่องปั่นผลไม้กดกรุ หมุนไอ้ป่ายปานปนปลาดุกบัดเนี่ย เอาลูกไปทิ้งในโถส้วม มนุษย์ทำได้แล้วที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามาตลิปุตตัมหิติโพอาคาโต เขาบิดามารดานั้นจะฆ่าลูกของตนเองได้อย่างรุนแรงเพราะเหตุแห่งอธรรมรตา เมากาม กลัวลูกจะมาถ่วงไม่ให้สนุกสนาน เดี๋ยวนี้เรากำลังมีปัญหาใหญ่หลวงลึกซึ้งแหลมคมยิ่งกว่าปัญหาพม่ายิ่งกว่าปัญหาคอมมิวนิสต์ยิ่งกว่าปัญหาการล่าอาณานิคมประเทศชาติของเราจะพังทลายเพราะความเห็นแก่ตัวขาดศีลขาดธรรม วันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเกิดขึ้น ก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนักหรอก ได้เพียงเพื่อทวงดุลของโลกไม่ให้หมุนไปสู่ความแตกดับเร็วขึ้น ชะลอความเสื่อมไว้เพื่อให้คนดีทั้งหลายได้มีโอกาส สั่งสมคุณงามความดีก่อนที่จะตายไป ก่อนที่จะไม่มีโลก ให้อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าว่าแต่อาตมา พระพุทธเจ้าท่านก็เกิดมาหลายองค์แล้วโลกก็เป็นอย่างนี้เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม ชั่วอายุขัยของโลกมีทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไป พระพุทธเจ้าของเรานี้ท่านบอกว่าอายุคนต่ำจากร้อยปีลงมา ทำสามประการดาษดื่น การกำหนัดกล้าไม่เป็นธรรมโลภมากไม่พอดี เมื่อโลภมากไม่พอดีก็จะเห็นผิดเป็นชอบหลังจากนั้นการทำลายการล้างผลาญจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงอายุคนจะลดน้อยลงทุกทีทุกตีห้าปีมีผัว สิบปีจะพากันตาย แล้วก็จะมาถึงยุคหนึ่งสัตถันตระกัปปังภวิสติ ยุคที่จะเกิดอาวุธขึ้นมาในมือ ตั้งแต่ไม้ขีดไฟยันขีปนาวุธ จะกลายเป็นอาวุธ คนจนได้ไม้ขีดไฟก้านเดียวจะไปจุดเผาบ้านเผาเมืองเผาโรงงาน ฉันจนฉันไม่มีกินคนรวยก็ควรจะอยู่ไม่ได้ด้วย ดังที่กรณีที่ลอสแองเจลิส เมื่อปีที่แล้วคนจนบ้าคลั่ง ไม่มีอยู่มีกินก็พากันลุกฮือขึ้นเผาบ้านเผาเมือง ของคนรวย ในนี้คนรวยยังพอจะอยู่ได้ แต่พอถึงจุดนั้นจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสุขโตวาภิกขเวโลเกติธมาโนสุขตะวินโยทิตัสสะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะเทวามนุสสานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดพระสุคต ระเบียบวินัยคือศาสนาของพระสุคต ยังมีอยู่ในโลกนี้เพียงใดก็ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อเกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์ แก่โลกแก่มนุษย์แก่เทวดาในโลกนี้เพียงนั้น โลกนี้ก็ยังอาศัยธรรม ถ้าไม่มีธรรมคุ้มครองโลกนี้จะลุกไหม้เป็นไฟเร็วๆขึ้น เราพากันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมเพื่อจะสร้างธรรมานุภาพ ให้อานุภาพแห่งธรรมช่วยช่วยถ่วงดุล ไม่ให้โลกพินาศเร็วนักเพื่อให้มีจังหวะ มีโอกาสให้เราได้สั่งสมคุณงามความดีก่อนที่จะตายไป ดังที่ท่านได้ยินพระสวดตอนจะจบเมื่อกี้ บอกว่า อาทียติสารมิเทวอัตโนถือเอาประโยชน์แก่นสารแห่งชีวิตของตนในโลกนี้ไว้ได้